สวัสดีกันด้วยนะฮะพวกผมคนเดิมนะในรายการ GM gamer channel กันอีกแล้วนะโอเคนะวันนี้เราก็กลับมากันต่อนะฮะในอ่า Minecraft Project นะฮะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไต่น้ำขึ้นไปเล่นน้ำต่อไม่ใช่ เราก็จะต่อน้ำขึ้นไปทำ Creeper Tower ของเราให้เสร็จ สิ้นนะฮะแต่ก็คงไม่ใช่วันนี้หรอกที่มันจะเสร็จ เออเดี๋ยวเอาไปสัก สิบสองพอนะฮะ โอเคส่วนอาวุธก็ใช้ขวานตีมันแล้วกัน ไม่มีตัวอะไรขึ้นตามเราไปหรอก โอเคนะคะก็อยากจะบอกว่าของมันหายเนี่ยหัวก็หาย โอ้ ของหายเต็มเลยเข้ามาในเกมนะฮะ โอ้ โอ้แหลกแหลกกันเลยทีเดียว โอ้ โอเคก็ มันยังเช้าเลยเหรอ เอ้ยพูดผิดมันยังมืดอยู่เลย ออกไปทำ Creeper Tower โอ้ตายตายตาย นะฮะที่ผมหายไปนานเนี่ยคือไปเกาะช้างนะฮะ ก็สนุกดีนะก็ แต่น้ำก็ไม่ได้ใสมากอย่างที่คิดเนี่ยฮะ เคเบยเคเบยสักครู่ฮะ เสียงดัง ผมไม่ชอบให้มันเสียงดังในเกมฮะ โอเค ไม่ชอบอะไรดังๆยกเว้นความดัง โอเคนะฮะ ผมนี่ไม่เข้าใจเลยทำรายการตั้งนาน โอ้ แป๊บแป๊บแป๊บ ผมไม่เข้าใจเลยทำรายการตั้งนาน เพิ่งจะสามเอ็ดของเขานี่แบบ รายการ Poppy Pop ที วี นะฮะ โอ้อย่างดีอะ สามสาม สามเดือนสามร้อยซับ โอ้ ดูผมดิทำมากี่เดือนนะ นี่ก็ร่วมเกือบห้าเดือนแล้วนะฮะ โอ้เศร้าเลยผม เนี่ยอย่างพี่ดักกี้เกมเมอร์เพิ่งเพิ่งเพิ่งลงฉลองหกร้อย sub ตอนนี้เจ็ดร้อยหก sub และโอ้ตายตาย ผมนี่แหละอึ้งเลย โอเคก็ ถ้าได้ยินเสียงทีวีนี่ก็นะฮะ ไม่ต้องว่ากันนะฮะ เคเคแป๊บฮะ รู้สึกมันแหลกแปลกๆนะฮะขอไปปรับก่อนนะฮะ Unlimited Water ปิดไป อันนี้ปิดไป Brightness ปิดไป โอ้อย่างลื่นอ่ะ อุ๊ย ลื่นไปไปเนี่ยจะตกอยู่แล้ว โอ้นี่ก็ลื่นไปฮะ อ่ะ โอ้ยนี่ก็ โอ้ พอเหอะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรา เริ่มวางตรงนี้ก่อนแล้วกันนะคะ วางไปแปดบล็อกนะคะหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ด แปดแปดนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็วางตรงนี้หนึ่งนะคะฟึบ ฟึบ อย่างนี้นะคะ แล้วก็วางต่อกลับไป ตรงฐานนะคะ นี่มันก็จะได้อย่างนี้นะคะ อู้ creeper นะคะ แล้วจากนั้นเราทำอย่างนี้นะคะชึบนี่ แล้วเราก็ต่อมา เป็นทางกั้นน้ำนั่นเองนะคะ โอเค โอเคล่ะ โอเคล่ะ โอ้อาแคเลาะมาฟ้า ไม่ใช่แล้ว โอเคนะฮะ ก็วางต่อไปเรื่อยๆ ชึบ เรื่อยๆไปเลยเรื่อยเปื่อย แต่ผมนี่แหละเสียวเสียว เดี๋ยวมันแหลกตกกินให้เลือดเต็มก่อนนะฮะ เดี๋ยวแหลกตกปุ๊บนี่อูดับอนาถหายไปจากโลกกันเลยทีเดียวนะฮะ เลือดต้องเต็มไว้พร้อมชุดเกราะต้องดี โอ้ ขึ้นมาสูงเหมือนกันนะเนี่ย เออจะเออโอเคนะคะ ก็ทำเหมือนเดิมหนึ่งสอง อุ้ย เฮ้ยตกลงไปฟรีๆหนึ่งอัน หินเราก็ไม่ได้มาก หินหายอีกต่างหาก ชึบ เอ้ย เดี๋ยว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 นิดหนึ่ง สองโอเคฮะสาม ห้าหก หก เจ็ด แปดชึบ โอเคนะคะ อยากจะบอกว่าคลิปนี้อาจจะสั้นกว่าคลิปไหนๆที่เคยทำมานะฮะ เพราะว่าอะไรนะ เมมมันเริ่มจะเต็มนะฮะ เดี๋ยว ว่างๆก็จะไปเคลียร์พื้นที่แล้วก็อัดแบบ สิบเอ็ด นาทีเหมือนที่ คลิปก่อนๆทำมานะฮะ อู้จะตกจะตกจะตก ถ้าตกนี่ก็คือนะฮะลาจากโลกเลยนะฮะ โอ้แต่ถ้า ผมผมจะชอบนะคะ ถ้า Minecraft พี อี เขา มี มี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  มีมีมะหมี เอ้ยไม่ทุย มี มีมีโอ้ยพูดก็พูดมีมันสิบชาติ อ้าวน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ น้ำหายไปไหนฟรีหนึ่งถังฮะ โอ้ โปรโมชั่นแจกน้ำฟรี โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหายไปไหน โอ้ตายฮะ นี่ต้องลงไปหยิบน้ำ โอ้ เอ้าเราไม่คิดให้ดีก่อน น่าจะวางให้เสร็จก่อน วางหินให้เสร็จก่อน โอ้ ตายตายตาย นะใช้เวลาขึ้นอีกนานเลยฮะ ไปฮะ ชึบ โอ้โห นะฮะ ถ้าได้ยินเสียงทีวีข้างล่างนี้ก็ขอโทษด้วยนะฮะ เออร้องเพลงลูกทุ่งกันอยู่เลยทีเดียวนะวันนี้ โคตรลูกทุ่งเลย โอ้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 โดนคลื่นสึนามิซัดกันเลย นะฮะ โอ้ ย โอ้ย โอ้ย ทำไมภาคศูนย์จุดสิบจุด ขึ้นนี่ มันขึ้นยากจริง อาจจะเอ้ย โอ้ นี่ยังขึ้นไปไม่สุดนะฮะ ใช้เวลานานด้วยนะฮะ เพราะว่า เวอร์ชันนี้มัน แบบแรงน้อยอะไรอย่างนี้ไม่มีแรงต้านน้ำ โอ้ย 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 ไอเพลงลูกทุ่งนี่ก็ตึงแช่ตึงแช่อยู่ได้ โอ้ย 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 จะตกแล้วเอ้ย โอ้โห เท้าผมนี่แหละ เก่งแบบ อืม เก่งจนเก่ง ไม่ใช่ นะนะ ฮะ หนึ่ง อ อ อาม อี อา อก เอก โอ้ เอ้ย ทำไมฝั่งนี้ดู เหมือนผมทำผิดๆเนี่ย โอ้ ช่างมันก่อนนะ เดี๋ยว มาลองวัดโดยการวางน้ำว่ามันถูกไหม หรือมันลิมิ เนี่ยฮะ ใครใครแต่ก็ อยากจะบอกว่าคลิปนี้สั้นมาก คือคิดว่าเนี่ยกำลังจะจบคลิปแล้วแหละ เพราะว่า นะฮะ อย่างที่บอกเมมโคตรกากอะ มันคล้ายๆเป็นเมมของเครื่องอะไรอย่างเงี้ย อ้าว โอ้ย ตาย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  อ้าว เสียน้ำฟรีก็เหรอ อ๋อ เปล่าเปล่าเปล่า นะฮะ ถัดไปอีกบล็อกหนึ่ง Pickaxe นี่นะฮะ โอ้ โอ้ย นี่ทำยันกลางคืนนี่ ตอนนี้ประมาณสิบ สิบนาทีอะไรประมาณนี้ป่ะ หรือไม่ก็แปดนาทีนะตอนนี้ โอเคสักครู่ฮะ อืม ก็จะจบคลิปแล้วนะฮะ ชึบชึบ ก็นะใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะก็อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดแบ่งปันเพื่อ แชร์ความสนุกให้เพื่อนๆคุณนะฮะโอเคนะฮะก็ สวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ขอให้มีความสุขในช่วงปีใหม่นะครับบ๊ายบายเย้